สวัสดีค่ะพี่น้องพอกันอีกครั้งเป็นคลิปที่สองของมื้อนี้เนาะค่ะ วันนี้วันที่สิบเก้าตุลาสองห้าหกเจ็ด กับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเมื่อคืนนี้ผลลาวพัฒนากะผ่านไปอ่าได้ด้วยดีเนาะค่ะ ของเฮาเข่าที่ของเซียนสารคามที่ศูนย์เจ็ดตรงๆเนาะค่ะ อ่าของแอดเลขติดบนล่าง กับของ เอฟ ซี วิ่นกันเข่าที่ศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องค่ะ แนวทางกับมีเขามีรุดเนาะค่ะ คลิปนี้แอดจะเอาเด่นบนมาลงให้เนาะค่ะ หลังจากที่อ่าแอดคุ้มเด่นบนสิบหน่วยบนอ่าหลุดไปยาวมากนะคะอ่ากลับมาเดินอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็คือจะเอาเด่นบนลงให้พี่น้องก่อนเนาะค่ะ แนวทางก็ ไปไปมามาจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องบ่มีสูตรใดบ่หลุด เนาะค่ะหลุดบ้างเข้าบ้างเป็นธรรมดาเนาะ ค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง ที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานใหม่คือกันพี่น้อง ซึ่งแอดคัดใส่เขียนใส่กระดาษไว้รอฟังผลว่า เขาจะเดินไหม ถ้าเดินแอดจึงจะคัดเข่าเล่มเนาะค่ะ อ่าปรากฏว่าเดินต่อกันมาสามมือเนาะค่ะพี่น้อง อ่าบ่ต้องไปรอฮอดหกเจ็ดแปดมือแล้วมันหลุดแล้วค่ะฮอดพุ่นเนาะ ต่อไปนี้แอดจะเอาสูตรอ่าเบิ่งไว้ว่าอ่าจังสี่จังสี่จังสี่ แต่ไม่ใช่เอาสูตรย้อนหลังมาลงเนาะค่ะ ค่ะไปดูที่สูตรแรกเนาะซึ่งคลิปที่แล้วแอดก็เอาให้เบิ่งแล้วในกระดาษเนาะมันจะมีอยู่ ชุดหนึ่งสามสูตรที่ชนหนึ่งเม็ดเดียวของเมื่อคืนชุดนั้นแอดจะคัดมาลงให้อีกที่หนึ่งเนาะค่ะ เอาไปดูสูตรนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สูตรนี้นะคะ อ่าเด่นบน ลาวพัฒนาแอดเขียนหัวข้อผิดกันเริ่มไปลงบนลางเนาะเด่นลาวพัฒนาบนอ่ะค่ะ ได้เก้ากับเจ็ดมาที่เก้าวงเอาดีกว่าพี่น้องว่าเอาสีท่าแล้วมันเสียเลยเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ได้หนึ่งกับเก้าก็มาที่เก้า ที่บนเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ได้สี่กับสองก็มาที่สี่เนาะค่ะ เอาจังสี่ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าของมือวันจันทร์ได้หนึ่งกับเก้า นะคะ วิธีทำมีไหมมีค่ะพี่น้องตัวตัวน้อยๆนี่เนาะค่ะ ถ้าแอดเอาเมจิกเขียนนี่มันจะทะลุหากันเนาะค่ะ มันจะดูบ่สวยงาม จังสี่กับบ่งามหรอกพี่น้อง นะคะ นะคะ ได้หนึ่งกับเก้า ซอกระเบิดแล้วล่ะพี่น้องเนาะค่ะ นะคะ อ่าหลักสิบล่างเอาหลักพันแล้วกันหลักพันบวกหลักร้อย นะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดคือหนึ่งบวกแปดคงที่ได้เก้าได้หนึ่งกับเก้าเอาแอดฟ้าวฟ้าวพี่น้องค่ะ ล้านหน่อยล้านหน่อยๆพี่น้อง แต่แอดก็จะพยายามเอารายละเอียดให้ได้มากที่สุดเนาะค่ะ ค่ะสูตรที่สองเนาะค่ะ อ่ามือแรกได้หนึ่งกับเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเข้าที่เลขหนึ่ง อ่างวดถัดมาได้หนึ่งกับเจ็ดอีกค่ะเข้าที่เลขเจ็ด เป็นสูตรระยะสั้น นะคะ เมื่อคืนนี้ได้แปดกับสี่ค่ะเข้าที่สี่สองสูตรนี้ชนกันอยู่ที่สี่ มื้อนี้ได้แล้วห้ากับหนึ่งเนาะค่ะชนกันแล้วนะคะ ที่เลขหนึ่งกระจับคู่กันมาได้อยู่ด้วยค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวแอดจะวิ่นให้เบิ่งนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด ชนสี่ก็มาที่สี่หนึ่งแต่จับคู่บ่ได้มื้อนี้ชนกันเลขหนึ่งอีกของงวดวันจันทร์เนาะค่ะ นะคะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดจะแก้ไขให้ใหม่กันแล้วกันเนาะวิธีทำเอาสูตรนี้ขอให้มันผ่านก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเขียนใส่กระดาษตั้งหากให้ ไปดูที่เด่นบนตัวเดียวเนาะค่ะ เด่นบนตัวเดียว ลาวพัฒนา นะคะสิเดินให้ต่อบ่ เนาะค่ะ ชนกันกับสูตรเมื่อกี้อยู่ได้หนึ่งมาที่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ได้เก้ามาที่ศูนย์เจ็ดเก้า ได้หนึ่งเมื่อคืนมาที่เจ็ดสี่หนึ่งพี่น้องค่ะ สิเดินให้ต่อบ่เนาะค่ะ แต่ขอให้เดินต่อให้แน่เด้อเนาะค่ะ นี่เด้สูตรตัดสินเมื่อคืนไหมค่ะพี่น้องนะคะสามสูตรนี่ไหม เดี๋ยวเด้อค่ะ เลขสี่ชนกันใช่ไหมเอาหนึ่งไปตัดสินเลย อ่า นะคะ ชนกันอยู่ที่เลขเก้ากับเลขหนึ่งพี่น้องที่เด่นบน เก้าหนึ่ง นะคะ เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าตัวกลับ เก้าเจ็ดเก้าผลออกที่เจ็ดเก้าสี่สี่หนึ่ง แรงจะเป็นหนึ่งห้าเก้าว่าเมื่อวันจันทร์หรือสิเก้า ห้าเก้าห้าหนึ่งเอ้าวิ่นกันเอาพี่น้องนะคะเอาตามใจชอบเลยค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้แอดจะเอาเป็นตะเด่นบนล่องหายเลยเนาะค่ะ นะคะ เอาเป็นเด่นบนล่องหายพี่น้องเลย ตอนนี้เวลายังเหลืออยู่นะคะเวลายังเหลืออยู่แอดจะเอาสูตรนี้ลงให้กันแล้วกันเนาะค่ะ เอาเป็นว่าลงไปสี่สูตรลดเนาะพี่น้องเนาะในคลิปนี้ นะคะ ลงไปสี่สูตร สูตรนี้ได้หนึ่งหกเก้า เนาะค่ะ มานำกันทั้งหนึ่งและเก้า สี่เก้าสอง เนาะค่ะมาที่เลขเก้า ห้องเราสัญญาณมาแล้วพี่น้อง เก้าสี่เจ็ด มาที่สี่หนึ่งเนาะค่ะ ชนสี่อยู่สามสูตรตอนพี่น้องเมื่อคืนเนาะค่ะ มื้อนี้ได้แล้วแปดสามหกเนาะค่ะแปดสามหกโอ้เมื่อคืนถ้าได้เอาลงแต่เมื่อวานเนาะค่ะ กับว่าเขาอีกแล้วค่ะเอาลงแต่เมื่อวานเนาะพี่น้องมันเป็นอีหยังบ่ค่ะ แอดเขียนไว้แกะสูตรถิ่มใส่กระดาษไว้พี่น้องถ้ามันเดินฮอดสี่งวดกายสี่งวดแล้วแอดจึงจะเอาเข้าเล่มเนาะค่ะ ปรากฏว่ามันได้ซ้ำนี่แอดก็เลยเอาลงให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ มันชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขเก้า เมื่อวานเนี่ยมันยังชนกันอยู่ที่สี่เม็ดเดียวเนาะโอ้เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย เนาะค่ะเสียดายเสียดาย อ่ะรอบนี้ก็ขอให้เขาเด้อหนึ่งกับเก้าก็ขอให้เดินต่อเพราะว่ามันจะมีสูตรหนึ่งของแอดที่สูตรเด่นบนตัวเดียวที่มันเดินยาวๆนะว่าเป็นตัวเดียวสองตัวชนกันกับนี่อีกคือกันเนาะค่ะ ชนกันอีกส่วนจะชนที่ตัวใดพี่น้องจังไปเบิ่งคลิปนั้นเนาะค่ะ ชนกันว่าจะชนที่ตัวไหนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอา สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเนาะกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้อง ที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้เดินต่อเนาะค่ะขอให้เดินต่อให้เป็นแนวทางหนึ่งที่ได้โชคได้ลาภ ให้พี่น้องได้โชคได้ลาภเนาะค่ะเนาะถ้าแนวทางเฮาเข้าก็ดีใจพี่น้องแนวทางบ่เข้าก็กินข้าวบ่ได้พุ่นล่ะผู้เฮ็ดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ อ่าความปรารถนาดีก็คืออยากให้พี่น้องได้แนวทางที่ถูกเนาะค่ะก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องมากะจัดขัดกะผ่านแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าเด่นบนคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง สี่สูตรนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ